ครับผมชื่อเทศน์ไมรอนนะครับผมรับบทเป็นร้อยตำรวจเอกรณจักรจุฑาเทพครับในเรื่องของใจพิสุทธิ์ครับผม
นี่ทุกตอนเลยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อุ้มอิษยาค่ะ รับบทเป็นใจพิสุทธิ์ในเรื่องใจพิสุทธิ์ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะใจพิสุทธิ์
ในเรื่องของเราจะเป็นเรื่องส่วนใหญ่จะเกิดในโรงเรียนเนอะก็จะมีคืออุ้มอะรับบทเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็เหมือนตัวรณจักรเขาจะมีน้อง แล้วก็พาน้องมาเข้าโรงเรียน จะเป็นเรื่องของแบบมีความเป็นครอบครัว ความเป็นแบบ ความอบอุ่นอะไรอย่างนี้ไป
ค่ะ character เป็นยังไงอ่ะ
character ก็เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษที่เหมือนแบบเข้าใจเด็กนักเรียนแบบสอนเด็กช่วงมัธยมต้นประมาณนี้ค่ะ
ของเทศ character เป็นยังไง
ของผมก็รณจักรนะครับเขาก็เป็น character ที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจดีครับ เขาจะเหมือนมี2 character ครับในด้านของด้านงานเนี่ยครับเขาก็เป็นตำรวจกองปราบเขาก็จะเป็นคนที่ รายละเอียดมั่นคงเก่งในทุกด้านครับแต่ในเรื่องของชีวิตประจำวันหรือเมื่ออยู่กับเพื่อนๆหรือครอบครัวเขาก็จะเป็นคนขี้อ้อนขี้เล่นครับใช่ครับ
แล้วเรื่องราวความรักของคู่เราจะต้องมายังไงฝ่าฟันยังไงบ้าง
โอ้โหจริงๆคู่เราเหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเนอะแล้วก็ตัวรณจักรจะแกล้งตัวใจพิสุทธิ์มาตลอดตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนเขาก็จะแบบฝังใจโตขึ้นมาแล้วก็แบบเนี่ยผู้ชายคนนี้เคยแกล้งนะตอนแรกๆก็จะมีความแบบ
อืม
อือฮึ
ไม่ถูกกันนิดหน่อยใช่
อือฮึ
อย่างของเทศเองก็คือเป็นรุ่นลูกของพี่เจมมาใช่ไหมเราต้องถ่ายทอดจากความเป็นคุณพ่อมาเป็นคุณเราบทคุณพ่อกับเราแตกต่างกันยังไงไหม
ใช่ ใช่ครับผม ผมก็เห็นว่าพี่เจสมาเนี่ยรณพีนะครับเขาก็มีบุคลิกคล้ายกับรณจักรในแง่ของการว่าเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆครับซึ่งรณจักรก็มีด้วยครับ
ซึ่งอย่างเราต้องเรื่องแรกของเทศด้วยใช่ไหม
เรื่องที่สองครับผม
เรื่องที่สองอ่ะเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้กดดันไหมด้วยความที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ด้วย
อ๋อก็กดดันบ้างครับจริงๆผมรู้เรื่องว่าเรื่องเนี้ยมันมีชื่อเสียงมาก่อนอยู่แล้วผมก็เลยจริงๆกดดันแต่ผมรู้สึกโชคดีมากๆครับแล้วผมก็ต้องขอบคุณทางช่องจริงๆครับที่เชื่อมั่นในตัวผมแล้วเอาโอกาสแบบนี้มาให้ผมครับ
อย่างเรื่องภาษาอะไรจะเป็นอุปสรรคเราไหมเพราะเป็นเรื่องของคนชายเรื่องของในวังการพูด
ของอุ้มแล้ว เออการพูดอะไรของเรา หรือว่า character เป็นการพูดสไตล์นี้หรือว่าต้องปรับใหม่ไหม
ครับก็สำหรับผมผมก็เรียนอยู่ครับผมทำการบ้านค่อนข้างหนักครับผมก็คือก่อนวันถ่ายผมก็จะต้องอ่านบทมาก่อนหลายวันต้องวิเคราะห์ครับแล้วตอนนี้ผมก็พยายามฝึกการอ่านภาษาไทยการออกเสียงภาษาไทยให้ดีขึ้นครับผมก็ต้องพัฒนาเรื่อยๆครับผมพยายามให้ดีที่สุดครับผม
อุ้มเราก็ต้องปรับอะไรบ้างเรื่องนี้
สำหรับตัวอุ้มใช่ไหมคะก็จริงๆเหมือนกับอุ้มถึงแม้ว่าจะผ่านมาเล่นมาหลายเรื่องแล้วเหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังคงตื่นเต้นอยู่เสมอในแบบงานใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นความตื่นเต้นที่แบบเรารู้สึกดีมันทำให้เหมือนแบบเรา active มากขึ้นแล้วก็ด้วยความที่ดวงใจเทวพรหมมีแฟนๆรอเยอะมากๆมันก็ทำให้ตัวเราเองก็กดดันมากเหมือนกันค่ะก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราเข้าไปอยู่ในดวงใจทุกคนด้วย
อ่ะ spoil หน่อยสิคู่เรามันน่าติดตามยังไงเรื่องของ
ผมว่าคู่เราเนี่ยน่ารักที่สุดแล้วครับ
เท่าที่อ่านจากนิยาย เ
เ
ผม
ออ
ออ
นี่เลยครับผม
อืม
ใช่ด้วยความที่เราเองเหมือนแบบเป็นคนเหมือนพอเจอกันจริงๆเราเจอกันไม่กี่ครั้งเองแต่ว่าด้วยความที่แบบ
นี่ก็ครั้งที่3แล้วใช่ไหมครับพี่
เราไม่ ใช่ด้วยความที่เราไม่มีกำแพงอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราเข้ากันได้ง่ายมากค่ะ
อ่ะฝากหน่อยค่ะสำหรับเรื่องใจพิสุทธิ์
ครับผม เชิญเลยครับ
ก็ <laughs> ฝากด้วยนะคะสำหรับ ดวงใจเทวพรหมนะคะแล้วก็ฝากตอนใจพิสุทธิ์ด้วยนะคะพวกเราสองคนก็จะเต็มที่ถึงแม้ว่าเราจะกดดันอะไรแค่ไหนแต่เราก็จะพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดค่ะก็ฝากพวกเราไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ